สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ วันนี้เป็นวันรวยแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะมีเจ้าไหนกันบ้างเรามาดูกันเนาะแล้วก็สำหรับช่วงเช้านี้นะคะอาจจะลงให้ 2 คลิปก่อนแล้วก็จะลงให้ไปเรื่อยๆแล้วก็ จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงด้วยนะคะมาดูนะคะในคลิปนี้มีเจ้าไหนกันบ้างเนาะเริ่มกันที่แนวทางของแอดลดาหรือว่าเด็กชายข้าวปั้นนะคะจำกันได้ไหมงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้นะคะก็เข้าแนวทางเลขเด่นบน5 5 ไปเข้าหลักร้อยบนนะคะแล้วก็ลอยบน5ก็5ก็ไปเข้าหลักร้อยบนเนาะแล้วก็ได้เลขเด่นล่าง3ใช่ไหมคะ3ไปเข้าหลักหน่วยล่างเนาะสำหรับงวดนี้นะคะได้มาแล้วนะมีท่านหนึ่งขอมาด้วยนะคะ แอดลงให้แล้วนะคะอาจช้าไปนิดนึงเนาะ ให้มานะคะเด่นบน0 1 2นะคะลอยบน1เนาะให้คู่ต้นบนมานะคะก็จะมี0 5 1 5 2 5 0 7 1 7 2 7 0 8 1 8 2 8 0 9 1 9แล้วก็29เนาะแล้วก็แนวทางเด่นล่างนะคะก็จะมี5 7 9นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เนาะ มาต่อกับแนวทางของคุณแมวแม้วนะคะงวดนี้ให้มาแนวทางเขาบอกว่าให้วิ่งรูดอยู่ที่0นะคะให้วิ่งรูดอยู่ที่0เนาะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ10 50 20 60แล้วก็51นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะมาไหมคุณแมวแม้วนะคะมาต่อกันที่แนวทางของช้างแดงในงวดนี้นะคะ แนวทางให้มาบนเด่นอยู่ที่1กับ7นะคะแล้วก็ล่างเด่นอยู่ที่6กับ7เนาะ3ตัว2ตัวบนนะคะก็จะมี3 7 1 7 9 0 9 6 1 3 1 0 9 3 5แล้วก็42เนาะแล้วก็แนวทางล่างนะคะก็จะเด่น2ตัวอยู่ที่23กับ78เนาะรอง40 85 91แล้วก็12นะคะช้างแดงนะแอดนำมาฝากนะต่อมาค่ะเป็นแนวทางของปริศนาเริงสารนะคะฉบับนี้นะคะ ฉบับนี้นะคะ ฉบับแบบนี้นะ ในงวดนี้นะคะในงวดนี้ให้มา ดูตามนี้นะคะให้มามีดูตามนี้นะโกะดูปูสี่ขา หลังคาหกเหลี่ยมนะคะ ตีกลับมาได้อย่างไรแล้วก็ให้ ตัวเลขมาด้วยนะคะเด่น4เนาะแล้วก็นี่ตรงนี้นะคะเห็นไหมนี่ ก็จะมี9 2 6 0 4เนาะ แล้วเรามาดูตรงนี้ด้วยนะคะนี่ เลือกบน 6 0 6 0แล้วก็4เนาะแล้วก็เลิกล่างนะคะ9กับ2นะคะเห็นตรงนี้ไหม แอดนำมาฝากนะคะมีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะไม่ทราบว่าจะเป็นฉบับนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า เจ้านี้จะมี2ฉบับนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของเจ้านี่เลยนะคะ จอมยุทธหญิงนะ ในงวดนี้ให้มาแนวทาง3ตัวนะคะก็จะมี129 299เนาะ129อ้าวทำไมมี2หางนะคะ แล้วก็296นะคะนี่ตัวนี้ด้วย429ด้วยนะคะ ส่วนแนวทาง2ตัวนะคะก็จะมี6446เนาะ99 29 96 24แล้วก็26เนาะรู้สึกว่าเจ้านี้จะเด่นอยู่ที่6กับ9เนาะใช่ไหม ก็2ก็มาปะปนบ้างนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของหวยกำแพงเพชรนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทาง3ตัว2ตำบลนะคะก็จะมี158 558 578 58แล้วก็78เนาะส่วนแนวทางล่างคือ10กับ50นะคะแอดนำมาฝากนะหวยกำแพงเพชรนะคะต่อกันที่แนวทางของหนูผีพเนจรหรือว่าหนูผีตาดำนะคะคนเดียวกันเนาะแอดได้มา2ฉบับนะคะฉบับฝั่งซ้ายนี้นะคะให้มาแนวทางบนก็จะมี157 57แล้วก็51เนาะส่วนในทางล่างนะคะก็จะมี51 53 15แล้วก็35นะคะส่วนฉบับฝั่งขวานี่นะคะเป็นชุดสรุปนะคะบนเด่นที่9นะคะแล้วก็ให้2ตัว3ตัวมานะคะก็จะมี597แล้วก็97เนาะส่วนในทางล่างเด่นที่5นะคะให้2ตัวมาคือ53กับ51นะคะหนูผีเทวดาโอ้ยไม่ใช่ <laughs> หนูผีพเนจรนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของ ข้อค้นบ้าหวยนะคะซึ่งในงวดนี้ ให้มาเด่นอยู่ที่6 4 1แล้วก็8นะต้องบอกว่าเจ้านี่แอดไม่เห็นมาหลายงวดแล้วนะคะในงวดนี้นะคะก็ให้มาแนวทาง3ตัวนะคะก็จะมี164 184 168แล้วก็864นะคะส่วนชุด2ตัวนะคะก็จะมี64 84 68 18 16แล้วก็14นะคะก็เน้น2ตัวอยู่ที่64กับ68นะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไง แอดนำมาฝากนะคะแนวทางของคอคนบ้าหวยนะมาต่อกันที่แนวทางของแอดเลียมนะคะซึ่งแปลปกสลากนะคะในงวดนี้นะคะให้มาแนวทาง3ตัว2ตัวนะคะก็จะมี2 2 2 3 2 4 4 4 9 4 9 2นะคะชุด3ตัวนะคะก็จะมี5 4 2 9 4 2แล้วก็6 4 2เนาะรู้สึกว่าจะเด่นอยู่ที่2กับ4เนาะ มาต่อกันที่แนวทางเจ้านี่เลยนะคะนานๆก็มาทีเนาะในงวดนี้ให้มาเด่นอยู่ที่6 5 2นะคะ6 5 2ก็เด่นสุดๆอยู่ที่6กับ5นะคะดูดีนะคะในตารางนี้นะคะก็จะมี5 2 6 2 8 2 1 3 5 3 9 3 1 4 6 4 8 4 9 4 1 6 6 6 8 6 9 6 1 9 5 9 6 9 8 9แล้วก็99นะคะก็ให้เน้น2ตัวอยู่ที่วงกลมไว้นะคะ รู้สึกว่าจะให้เน้นสุดอยู่ที่53 กับ 59 เนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม แล้วก็ให้ชุดกันมาด้วยนะคะนี่เห็นไหมนี่ถ้าเด่น6คือ 16 26 86 แล้วก็ 96 เนาะ นะคะ ใช่ไหมถ้า5มาคือ52 53 59เนาะแล้วก็ถ้า6มา16 26 86แล้วก็96นะคะก็เน้นตามที่วงกลมไว้เลยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของยายผานะคะซึ่งเป็นแนวทางล่างให้มาคือ58 85 48 84นะคะซึ่งเจ้านี้แอบนำเสนอที่เป็นฉบับที่เป็นชุดเต็มบนล่างไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่แนวทางคนสัมผัสเลขนะคะงวดนี้ให้มาฟันธงอยู่ที่094นะคะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ94เนาะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะอาจจะเป็น09หรือว่า04ก็ได้เนาะงวดนี้ใครชอบ0นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของคุณธินพัฒน์กันจ่านะคะในงวดนี้เขาบอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่7กับ8นะให้แนวทาง3ตัวมาคือ781 783แล้วก็785นะคะให้กันเบิ้ลกันหามด้วยนะ711แล้วก็773นะคะส่วนในทางคู่ท้ายบทนะคะก็จะมี71 73 75 81 83 85แล้วก็11กับ77เนาะส่วนแนวทางล่างก็บอกว่าให้วิ่งอยู่ที่7กับ5นะคะแล้วก็ให้2ตัวมาคือ75 77แล้วก็79นะคะ มาต่อกันที่แนวทางใหม่ซึ่งแอบไปจามานะคะ เป็นแนวทางของคุณแชมป์เนาะในงวดนี้ให้มาก็จะมี46 48นะคะ40 36 38 30 44 33แล้วก็34นะคะก็40ตัวใหญ่นี้นะคะก็ให้เน้นล่างนะคะ มาต่อกันที่แนวทางเลขดับนะคะในคลิปนี้จะมีอยู่2เจ้านะเริ่มกันที่แนวทางเลขดับของ คุณสุการดานะคะเป็นแนวทางดับแต้มนะคะ ฝั่งซ้ายนี่นะคะก็ให้ดับแต้ม110หน่วยบนนะคะคือ1กับ6เนาะแล้วก็ดับแต้มล่าง7กับ9นะคะ ในงวดนี้จะเป็นไงมาลุ้นกันนะคะมาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับล่างของแอสตังนะคะงวดที่แล้วก็ให้ดับล่าง0เนาะ ผ่านไม่ผ่านสำหรับงวดนี้ก็ให้ดับล่าง0เช่นกันนะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะแนวทางที่อาจมาแบ่งปันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่2แล้วก็คลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ